ดำน้ำไม่ดูปลาดูปลาลดำมาน้าแล้วลงามาได้ไดาโอ้ออ้ยให้น้ำมันฉลามนี่นาเราเธอจะโกรธหรือเปล่าเราเธอจะโกรธหรือเปล่าฉลามันะชอบนับคุณส่วนผมเนะชอบคุณนับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby all you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ชอบงับคุณนะส่วนผมเนีชอบคุณงับแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นเมืาก,ก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ Come <laughs> on!